วันที่ สิบ กันยายน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วงการบันเทิงไทยต้องโศกเศร้า เมื่อได้ทราบข่าวการสูญเสียบุคคลสำคัญอย่าง ภาวนาชนะจิต นักแสดงหญิงที่ได้ชื่อว่า ไข่มุกแห่งเอเชีย หลังจากมีข่าวการเสียชีวิตจากเหตุการณ์จมน้ำในวัย หกสิบเก้า ปี แม้ว่าการสูญเสียในวันนั้นจะสร้างความโศกเศร้าเสียใจให้กับครอบครัวญาติพี่น้อง ไปจนถึงแฟนๆที่มีอยู่ทั่วประเทศ แต่ภาวนาชนะจิต นางเอกไข่มุกแห่งเอเชีย ก็ยังคงเป็นนักแสดงมากฝีมือ ที่กลายเป็นตำนานในวงการบันเทิงไทย ภาวนาชนะจิต มีผลงานภาพยนตร์ทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบหก เรื่อง แม้ว่าเรื่องสุดท้าย โหดหน้าเหี่ยวในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จะถูกตัดออกไป แต่ในช่วงท้ายของภาพยนตร์ ก็ได้มีการให้เกียรติด้วยการใส่เครดิตให้ จากผลงานที่มากมายขนาดนี้เอง ส่งผลให้ภาวนาชนะจิต ที่มีแฟนๆอยู่ทั่วประเทศ ตั้งแต่ผลงานเรื่องแรกแสงสูรย์ในปีพศ สองพันห้าร้อยสาม เธอก็ได้ฉายแววนักแสดงดาวรุ่งอย่างเห็นได้ชัด
กูทนไม่ไหวแล้ว
เมื่อกลับถึงกรุงเทพแล้วยศจะต้องเลิกติดต่อกับสนอย่างเด็ดขาด สนขอร้อง ยศรับปากสิจ้า
จนกระทั่งปีพศ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ภาวนาชนะจิต ก็ได้ขึ้นแท่นนักแสดงหญิงงานชุกมากที่สุดคนหนึ่ง เพราะเธอมีผลงานภาพยนตร์ถึง สิบแปด เรื่องด้วยกัน อาทิ กังหันชีวิต เจ้าสาวแสนกล ประทีปอธิษฐาน พยานบาป แม่ปูเข็ม หนุมานพบเจ็ดยอดมนุษย์ อาถรรพ์สวาท และเพชฌฆาตเหล็ก ปรากฏการณ์งานชุกตรงนี้เรียกได้ว่าไม่ได้มีให้เห็นกันบ่อย ยิ่งเป็นนักแสดงในยุคนี้ ความเป็นไปได้แทบจะเป็นศูนย์ด้วยซ้ำไป แต่ภาวนาชนะจิต ก็แสดงให้เห็นว่าชื่อเสียงและความสามารถของเธอนั้น ส่งผลให้ใครๆก็อยากจะร่วมงานด้วย ถึงแม้ว่าวันนี้ไข่มุกแห่งเอเชียจะลาลับจากโลกนี้ไปแล้ว แต่ชื่อเสียงและผลงานที่ภาวนาชนะจิตเคยแสดงเอาไว้ ก็ยังคงอยู่ในความทรงจำแฟนๆรุ่นใหญ่หลายๆคน และกลายเป็นตำนานให้คนรุ่นหลัง โดยเฉพาะคนบันเทิง ได้เห็นถึงความเป็นซุปเปอร์สตาร์ระดับตำนาน ที่อยู่ในวงการบันเทิงไทยจวบจนทุกวันนี้